พลังงานจากธรรมชาติเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากมาย หากเราสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานที่เป็นธรรมชาติได้ เราจะพบว่ามันสามารถช่วยเสริมสร้างความสมดุลในชีวิต และทำให้เรามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และการใช้พลังจากธรรมชาติ สามารถทำให้จิตใจของเราสงบ และสามารถฟื้นฟูจากความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน หากเรามีการเชื่อมโยงกับพลังงานเหล่านี้อย่างถูกต้อง มันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังบวก และความสมดุล การอยู่ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ เช่นการเดินทางไปในป่า หรือการนั่งริมแม่น้ำ ล้วนแล้วแต่ช่วยเติมพลังให้กับเรา ทั้งทางร่างกายและจิตใจ อีกทั้งธรรมชาติยังเป็นตัวช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงพลังงานในจักรวาลกับตัวเราได้อย่างกลมกลืน การเดินทางไปในสถานที่ธรรมชาติที่มีพลังที่สงบเงียบ จะช่วยให้เราเปิดรับพลังจากจักรวาลได้มากขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับธรรมชาติและพลังของธรรมชาติ จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยเสริมสร้างสมดุลในชีวิต และส่งเสริมสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจของเราได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้การใช้พลังงานจากธรรมชาติยังสามารถเป็นเครื่องมือในการบำบัดพลังงานลบที่อาจเกิดขึ้นใน ในแต่ละวันสามารถช่วยเติมพลังให้กับเรา และช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นเสมอไป การเปิดใจรับพลังงานจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกเมื่อ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาและทรัพยากรมากมาย แค่เพียงเปิดใจและรู้จักสัมผัสกับสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้น ก็สามารถช่วยเสริมสร้างสมดุลและพลังชีวิตที่มีคุณค่าได้ พลังงานจากธรรมชาติที่ช่วยเสริมสร้างสิ่งหมดดุลในชีวิต พลังงานจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าถึงได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปในธรรมชาติ หรือแค่การสัมผัสกับต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่รอบตัวเรา เมื่อเรามีการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และพลังที่มีอยู่ในมัน เราจะพบว่าตัวเราเองจะรู้สึกสงบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น พลังจากธรรมชาติไม่เพียงแค่ทำให้เราสบายใจ แต่ยังสามารถช่วยปรับสมดุลพลังงานภายในตัวเราที่มีความสำคัญในการเสริมสร้างสมดุลในชีวิต เช่นการเดินในป่าชมวิวที่สวยงาม หรือการทำสมาธิท่ามกลางธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่ช่วยให้เรากลับมาพบกับตัวเอง แล้วรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เปิดใจรับพลังจากธรรมชาติยังสามารถช่วยให้เราเติมเต็มพลังชีวิตที่ขาดหายไปจากการทำงานหนัก หรือการใช้ชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวัน การใช้ธารธรรมชาติในการบำบัดพลังงานลบ ธรรมชาติยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการบำบัดพลังงานลบ ที่อาจสะสมในตัวเรา การสัมผัสกับธรรมชาติจะช่วยลดพลังงานลบ และเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเรา การอยู่ในธรรมชาติไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกสงบ แต่ยังทำให้พลังงานลบในตัวเราถูกปรับออกไปอย่างอ่อนโยน การเพิ่มพลังจากธรรมชาติในชีวิตประจำวัน การใช้พลังจากธารา ธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานาน เพียงแค่เราพักผ่อนในสวนหย่อม หรือแม้แต่การเปิดหน้าต่างให้ลมเข้ามา ก็สามารถสัมผัสกับพลังจากธรรมชาติได้ การเดินบนพื้นดิน หรือการสัมผัสน้ำฝนจะช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้การเปิดรับพลังจากธรรมชาติยังสามารถช่วยเสริมสร้างสมดุลระหว่างพลังภายในและภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปพลังงานจากธรรมชาติคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อโช ในการเสริมสร้างสมดุลชีวิต จะช่วยให้เราเกิดความสงบและผ่อนคลาย บำบัดพลังงานลบได้และเติมเต็มพลังชีวิตได้อย่างยั่งยืน การเชื่อมโยงกับธรรมชาติเป็นการเปิดรับพลังบวกที่มีอยู่รอบตัว และช่วยเสริมสร้างสมดุลในทุกๆด้านของชีวิต ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ